ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นยุคทองของ smartphone เลยก็ว่าได้นะคะ มี smartphone ออกมาใหม่ไม่เว้นแต่ละเดือน มีให้เลือกเยอะแยะเต็มตลาดไปหมดจนเราเลือกกันแทบไม่หวาดไม่ไหว ซึ่งแม้หลาย ๆ ค่ายจะมีฟีเจอร์ที่พัฒนาดึงดูดผู้ใช้งานเป็นพิเศษ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้เรื่องของรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไปนักค่ะ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า smartphone มาพร้อมกับหน้าจอสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันหมด ขนาดก็ไล่ๆกัน แถมหลังๆเพื่อเพิ่มลุคของความหรูหราหลายๆค่ายก็หันไปใช้วัสดุที่เป็นโลหะกันแทบทั้งหมดด้วย เมื่อในเรื่องของรูปร่างหน้าตาไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็เลยมาเพิ่มความว้าวด้วยการทำขอบจอให้บางขึ้น แล้วทำไมถึงต้องเป็นขอบจอบางน่ะล่ะคะ สาเหตุง่ายๆค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้งานมัลติมีเดียกันมากขึ้น เราก็ต้องการใช้จอแบบเต็มตามากขึ้น ดังนั้นการที่ลดขอบจอให้บางๆเนี่ย ก็จะทำให้เราได้หน้าจอในการใช้งานที่ใหญ่ขึ้นด้วย นอกจากนี้มันยังช่วยเสริมให้ลุคของ smartphone นั้นดูหรูหรา และก็สร้างจุดขายที่แตกต่างให้กับตัวเครื่องได้อีกหนึ่งทางค่ะ อย่างล่าสุดนะคะทางเว็บไซต์ Mobizen เนี่ยเขาก็ได้จัดอันดับ 30 smartphone ที่ขอบหน้าจอบางที่สุด โดยจัดอันดับมาครบทั้ง 3 ระบบปฏิบัติการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS แล้วก็ Windows Phone ด้วย ซึ่งงานนี้เขาก็จะวัดจากสัดส่วน Screen-to-Body Ratio ดังนั้นยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่นั่นหมายความว่าขอบจอยิ่งบางเท่านั้น เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 10 smartphone ขอบจอบางที่สุดมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ 10 กับ Motorola Moto X Gen 2 ซึ่งสัดส่วนของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 73.3%ค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 9 ของเรากันบ้างนะคะ นั่นก็คือ LG G Flex 2 มาพร้อมกับสัดส่วนที่ 74%อันดับที่ 8 ของเราเนี่ยถือว่าทำสถิติมาใกล้ๆกันกับอันดับที่ 9 เลยนะคะที่ 74.1%นั่นก็คือ Nexus 6 ส่วนอันดับที่ 7 ของเราถือว่าครองแชมป์ร่วมกันนะคะ ระหว่าง Samsung Galaxy Note 4 แล้วก็ Xiaomi Mi Note ค่ะ ด้วยสัดส่วน 74.3%อันดับที่ 6 ของเราตกเป็นของ Huawei P8 Max ด้วยสัดส่วนหน้าจอ 74.6%ค่ะ ส่วนอันดับที่ 5 เป็นของ LG G3 ที่สัดส่วน 75.3%ค่ะ ซึ่งที่น่าสนใจกว่าคือ LG G3 ดูเหมือนว่าจะมีสัดส่วนของหน้าจอมากกว่า LG G4 ซะอีกนะคะ เพราะว่า LG G4 นั้นไม่ติดโผ Top 10 ของเรา มีสัดส่วนหน้าจออยู่ที่ 72.5%ค่ะ อันดับที่ 4 ของเราเป็นค่าย LG อีกแล้วค่ะ กับ LG G2 กับสัดส่วน 76.1%แหมค่ายนี้ยิ่งทำหน้าจอยิ่งหนาขึ้นเนาะ อันดับ 3 ของเราตกเป็นของค่าย Oppo ค่ะกับ R7 Plus ที่สัดส่วนหน้าจอ 76.6%ส่วนอันดับที่ 2 ตกเป็นของค่ายญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือค่าย Sharp ที่เขาเปิดตัว Aquos Crystal 2 งานนี้เน้นซีรีส์ขอบจอบางมาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ทำสัดส่วนไปได้ที่ 7.2% เลยทีเดียว ส่วน smartphone ที่เรียกได้ว่าขอบจอบางที่สุดจากการสำรวจทั้ง 30 รุ่นในครั้งนี้ นั่นก็คือ Sharp Aquos Crystal ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง smartphone ในซีรีส์นี้ที่เน้นทำออกมาให้ขอบจอบางเฉียบโดยเฉพาะ โดยสัดส่วนหน้าจอของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 78.5% เลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้จักกับ smartphone ขอบจอบางที่สุด 10 อันดับกันไปแล้ว แล้วอยากรู้หรือเปล่าคะว่าจากการจัดอันดับ smartphone เครื่องไหนขอบหนาขอบชีสกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองมาดู 5 อันดับ smartphone ขอบจอหนากันดีกว่าค่ะ สำหรับอันดับที่ 5 ของเราไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เป็นของค่าย HTC กับ One M9 Plus ค่ะ อันดับที่ 4 เป็นของค่าย Apple กับ iPhone 6 Plus อันดับที่ 3 เป็น Oppo R7 อันดับที่ 2 เป็นของค่าย iPhone อีกแล้วค่ะ กับ iPhone 6 และผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่ 1 ของ smartphone ขอบจอหนา นั่นก็คือ Apple iPhone 5s ค่ะแหมงานนี้ Apple ชนะเลิศนะคะ ได้ถึง 3 รางวัล smartphone ขอบจอหนาจาก 30 รุ่นที่เขาจัดอันดับมา แต่ทั้งนี้ก็เป็นข้อมูลเอาไว้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ รุ่นที่ถูกหยิบยกมาจัดอันดับในครั้งนี้ไม่ได้ครอบคลุมทุกรุ่นที่มีวางขายจริงในตลาด ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนที่เขาเขียนว่าเป็นรุ่นยอดฮิตหรือว่ารุ่นที่น่าสนใจเท่านั้นแหละค่ะ จริงๆ แล้วเมื่อพูดถึงเรื่องของขอบจอ smartphone จะบางหรือจะหนาเนี่ยแล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะคะ ก็เป็นข้อมูลเอาไว้พิจารณาประกอบการซื้อละกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบ smartphone ขอบจอบางค่ะ